โอ้โหลั่นๆไปแล้วครับคันนี้
ไม่ได้ติดเป็นเดือนละน้ำมันมันน่าจะแบบใช่จอด
<laughs> ไม่ได้ติดเป็นเดือนเลยครับต้องขอบคุณมากที่ตั้มรื้อคันนี้ออกมาให้เราได้ชมกันมาดูคันกันครับว่าคันนี้ มันเป็นรถอะไรหรือ step ไหนคันนี้เป็นเวฟนะ
เวฟร้อยสิบไอพี่
เวฟร้อยสิบไอนะครับแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ test อะไหล่ของตั้มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็ให้ ทำแปลงแข้งที่โรงกลึงอะไรพวกนี้พี่
ครับก็
ข้อวงข้อเหวี่ยง
จะเป็นงานจากโรงกลึงทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนทำรถตามทำตามความคิดเราพี่แบบแปลก
อืมแต่ก็คือเป็นรถรองอะไรให้กับลูกค้าด้วย
ๆใช่ครับ
เนาะก็คือใช้กับคันนี้มันได้ผลมันก็ต้องใช้กับรถลูกค้าได้ผลใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้จะทำเวอร์เวอร์หน่อยพี่ประเก็นอาหาร
ทำเวอร์หน่อย
ใช่ครับเวอร์เวอร์ไปเลย
คันนี้สเต็ปเป็นหกหก
หกหกชักสิบข้อร้อยยี่สิบห้าสี่วาล์ว
หกหกชักสิบ
ใช่ครับ
แม่เจ้าเอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันสภาพภายนอกผมคงไม่พูดถึงนะเพราะว่าเป็นรถรถรองอะไหล่รถ test อะไหล่นะครับสภาพภายนอกของตั้มก็จะประมาณนี้นะครับท่อ เอส เค เอส ของตั้มเองนะครับโช้คหน้าอะไรอย่างนี้ก็
ธรรมดาพี่คือใช่มันบาง
ธรรมดานะไม่มีอะไรแต่เน้นเน้นที่นี่ดีกว่า
เน้นที่เครื่อง
ครับ เน้นที่เครื่องดีกว่าเอาละครับ มาดูกันเครื่องตัวนี้เป็นสี่วาล์ว
ครับ
ลูกหกหกนะครับหกลูกก็เป็นลูกของตั้มเอง
หกหกครับ ชักสิบ เอ่ออันนี้เป็นลูกของเพื่อนผมที่เซียดาเคจากไต้หวัน
อืมแล้วแคมชุดแคมอะครับ
คือยกมาจากหัวจากไต้หวันเลยพี่เอามาแต่งนิดหน่อยเจียปรับให้มันยกสูงกว่าเดิมหน่อย
อ๋อ ยกยกมาทั้งเซตเลย
เพราะว่าลูกเดิมมันแค่หกสิบสองพี่
ครับ
ฝามันเป็นหกสิบสอง
ครับ
ชักเดิมอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมาทำแคมให้มันยกเยอะกว่าเดิมรูให้มันใหญ่ขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ
ชักสิบเข้าเวียง แล้วเข้าเวียงนี่
ข้อเหวี่ยงร้อยยี่สิบห้าพี่ชักสิบครับ
ร้อยยี่สิบห้า อืม
ยาวอะพี่ชักยาวเลย open เลย
ครับ
เหมือนทำสนุกสนุกไว้จอดโชว์
อะไรอย่างนี้พวก พวกเกียร์พวกคลัตช์
เกียร์ก็ต้องแปลงหมดเลยพี่เพราะว่ามันติดข้อเหวี่ยงคือแปลงใหม่กัน
ครับ แล้ว แล้วไม่ใช่ไม่ใช่คลัตช์มือด้วย
ไม่ใช่ครับเท้าพี่ขี่เล่นแถวตลาดนะพี่
อ๋อ
เอาไว้โชว์งาน มันเท่เลยพี่
เกียร์แปลงใหม่หมดเลยหนึ่งถึงสี่
ก็บางตัวครับพี่แต่เพราะมันติดข้อเหวี่ยงตัวไหนติดข้อเหวี่ยงก็ต้องแปลงตัวนั้น
บางตัว อืม อ๋อ
จะติดเกียร์หนึ่งพี่
อ๋อ อ๋อครับ อันนี้ใช้ลิ้นของอะไรครับเนี่ย
ลิ้นของ ซี บี อาร์ พี่สองร้อยห้าสิบ
ลิ้น ซี บีอาร์
เดิม
นะครับ
ของไงพี่สองหัวฉีด
สองหัวฉีด
ครับกล่องรีแม็ก
กล่องรีโป้ยกล่อง remap ด้วยนะครับ
น้ำมันมันนะครับนี่ก็นานแล้วพี่น้ำมันก็ค้างอยู่
อืม สองหัวฉีดนะครับ โอ้ยเอามาให้ดูกันแบบลั่นๆเลยอ่ะ ชักสิบครับลูกหกหกชักสิบอันนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้ มา
ไม่
ให้ทำสเต็ปนี้ไหม
ไม่มีไม่มีใครกล้าพี่เพราะว่ามันมันทำเยอะพี่ถ้าเป็นร้อยสิบอะถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าสบายพี่
เหรอ ครับ อืม
ชักยาวด้วยลูกมันใหญ่ด้วยเหมือนทำแบบ
อืมใช่ลูกมันใหญ่มาก
ทำให้ดูว่าทำได้พี่ว่าลงทุนทำได้
โหชักสิบครับสเตอร์โอ้นี่สเตอร์กับโซ่นี่ผมเห็นของ เอส เค เอส ด้วยครับ
ครับโซ่ก็เป็น เอ เค เหมือนกัน
<laughs> อ๋อชุดคัดมันเป็นคัดคัดเท้า
คัดเท้าอ่ะ
อืม งบทำเครื่องตัวนี้บล็อกเนี้ยสักมันอยู่สักเท่าไหร่ครับ
อุ้ยก็ชุดหัวผมเบิกมาก็หมื่นกว่าบาทแล้วพี่เฉพาะหัวไม่รวมลิ้นไม่รวมค่าแปลงไงพี่ก็
ครับ
ก็มีประมาณสองสามหมื่นนะพี่อันนี้คร่าวๆนะพี่
อ๋อ ครับ
พอชุดหัวหมื่นบาทแล้วเกือบสองแล้ว
อืม
ลิ้นอีกสองสามพันมั้ง
ครับ
ก็มีสองหมื่นบวกสามหมื่น
อืมเอาละครับก็เอามาให้ดูกันนะครับพอเป็นแนวทางนะครับว่า เวฟร้อยสิบตัวนี้นะครับขยายเป็นลูกหกหกชักสิบด้วย
ครับ
นะครับก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ อ่า ท่อ เอส เค เอส ด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยว จากคันนี้แล้วเดี๋ยวผมยังมีอีกคันหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดู ไปดูเวฟ แอล อี ดี คันหนึ่งนะครับเวฟ แอล อี ดี ที่ถือว่าอยู่ในกระแสทีเดียวนะครับคันนี้ก็เอาไว้เป็นเอ้ยคันนี้เป็นกล่องอ๋อใช่อย่างที่ตั้มบอกไปแล้วคือเป็นกล่องกล่อง remap
กล้องนี้แม็กครับ
ครับอืม โอเคครับสำหรับคันนี้ผมก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าครับ